สำบายดีพี่น้องสุขุสุขคนค่ะพี่น้องแฟนคลับ FC หมอลำใจเกินร้อยพี่น้องแฟนเพจเมตรงตลาดกล้วยนะครับวันนี้เขาเล่นอยู่ร้านป่าเกลือพัทยาสาย3หลังจากกินขึ้นเล่นอยู่บางกะปิแล้วนะคะ วันนี้ร้านป่าเกลือพัทยาสาย3เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดมากอะ มาให้กำลังใจกันนะคะผู้ใดอยู่โขงเขตแคนเมืองพัทยา นะคะพักกันลังออกมา หรือเขตปริมณฑลผู้ใดอยู่ไกลนะคะ เพราะว่าเราจะออน อันนี้รอบที่5แล้ว สำหรับการออนทัวร์หมอลำใจเกินร้อยนะคะ ตอนนี้หลังเวทีประจำการเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนเข้าหลังเวทีแล้วนะคะ พี่น้องมาเด้อค่ะพัทยาสาย3ล้านป่าเกลือ ตอนนี้แผนกคนก็เสียบคนแล้วเด้อค่ะเด้อ ไปหากินกาแฟก่อนแม่ค้ามาไปโอ้ยอีแม่ค้าบ่ทันได้เข้ามาอยู่ บ่ทันกินบ่ทันหยังดอกบ่ทันขาย อีหล่ากินข้าวไปลูก กินข้าวไปคำแพงแขวหมูตันกินข้าวไป ปากน้ำแม่ในลูกว่าน้ำแม่ในกุตีนยานรถจักบาทเด้เฮ้ย กินข้าวไป อีห่าอย่าหักอย่างมึง เสียบดีๆลูกเสียบดีๆ หาหลอกก่อน หลังเวทีประจำการแล้วนะคะ คุณแม่ฟื้นแล้วติค่ะ มื้อคืนเขาเอาไปขาบ่มื้อคืน
บ่ทันได้ฟื้นค่ะ
เขาเอาไปขาใส่อีสานลำเพิ่นติ
ค่ะ บ่ได้ขาดอกค่ะ
ตะมวนเนาะ
มื้อแลงนี้ไปนำบ่
โอ้ย หลาตื่นแสงสีเสียง
เออ
กาแฟแสบไป เตี้ย กินกาแฟก่อน เอาโค้กขวดใหญ่กับอันน้ำแข็งมาให้ทีมขนนี่เร็ว เอาโค้กขวดใหญ่จะขวดแน่ มีน้ำแข็งบ่ พี่ มาเอาแก้วน้ำแข็งกับโค้กไป สู้ทีมขนกินเร็วๆเอิ้นบอกอีพี่มาเอา ฮะ เอาสองขวดก็ได้แม่
แล้วน้ำแข็งกี่แก้วจ้ะ
เลี้ยงน้ำโคกที่ขนก่อน
น้ำแข็งแก้ว
นั่นแหละอยู่น้ำกันนั่นแหละอีดาวมาเอาไปแม่ดาว ธนเดชจะไปนอนใส่ เจ้าจะไปนอนใส่หมดคืนโอ้ เออ
มื้อนี้สิไปพักเด้สิไปนอนแถว
โอ้ เอาซอกออกมา เพิ่นขายอิหยังนั่น ฮะ เออ ก็เอาแก้วไปให้เขาเลย เอาอันนั่นไปให้เขาเลย ใส่น้ำแข็งไปคนละแก้ว เมื่อคืนไปนอนนำแม่ พระโอรสน้อย แม่พาไปนอนอยู่พุ้นตึก อันน้องชายแม่แดงพรชิตา น้าอาเพิ่น เอามาเด้อ ลานป่าเกือพี่น้อง หลังเวทีประจำการแล้ว
พี่แอนพร้อมเด้
มื้อแลงมีอันซ้อมานะคะ แอนอรดีมานะคะ เออ กินข้าวกับหยังหนู ตำบักหุ่งก็แซ่บแท้ โอเคค่ะ มื้อแลงพ้อกันลานป่าเกือพัทยาสาย 3 นะคะ